หมองเพิ่งไป F อาหารเสริมจากเครือธนบุรีเฮลท์แคร์กรุ๊ปมานะคะ จะบอกว่าน่าทานทั้งนั้นเลยคุณ ที่สำคัญแต่ละสูตรคิดค้นจากคุณหมอผู้เชี่ยวชาญโดยเฉพาะเลย อย่างตัวแคลเซียมเนี่ยบำรุงกระดูกดูดซึมได้ดีไม่มีสารตกค้าง ไม่ทำให้ท้องผูกแถมทานง่ายนะคะ ฉีกซองเทกรอกปากได้เลย สวัสดีค่ะสวัสดีคุณชาวGURUCHECKที่น่ารักทุกคนนะคะ ทุกวันนี้หมอออนไลน์เต็มไปหมดเลยคุณหมอปลอมก็เยอะนะ <laughs> ซึ่งเราจะเห็นว่าหลายคนแนะนำอาหารเสริมแบบผิดๆเยอะมากเลย โดยเฉพาะแคลเซียมเนี่ยต้องระวังมองว่าการที่เราหันมาดูแลตัวเองเนี่ยถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะ โดยเฉพาะหมวดกระดูกกล้ามเนื้ออย่างเงี้ยนะคะ เพราะอย่าลืมว่ากระดูกเนี่ยคือนางแบกนะ <laughs> เป็นตัวมารับน้ำหนักร่างกายเรา ส่วนตัวมองว่าอายุ 25 ปีขึ้นไปเนี่ยทานเสริมไปเลยยิ่งดีนะคะ แต่ว่าจะต้องดูชนิดของแคลเซียมด้วย แคลเซียมในท้องตลาดเนี่ยมีหลายประเภทนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่แคลเซียมที่เป็นอาหารเสริมเนี่ยอยู่ในท้องตลาดจะมีอยู่ 3 ฟอร์มด้วยกัน ตัวแรกเป็นแคลเซียมคาร์บอเนตเจอบ่อยมาก เอาข้อดีก่อนนะคือผลิตง่ายราคาถูกนะคะ มีเยอะหาซื้อง่าย แต่ความน่าเศร้าเลยก็คือดูดซึมได้แค่ 10% เอง บางคนกินแล้วก็จะมีปัญหาท้องผูกท้องอืดนะคะ ยิ่งเรากินเข้าไปนานๆเนี่ยค่ะ การที่เขาดูดซึมได้น้อยเนี่ยก็มีโอกาสที่จะทำให้หินปูนเนี่ยไปเกาะตามหลอดเลือดต่างๆ เพราะอย่าลืมว่าแคลเซียมที่ดูดซึมไม่ได้เนี่ยเขาจะลอยอยู่ในกระแสเลือดแล้วก็หาที่เกาะ ซึ่งการที่เราจะรู้ว่าร่างกายเรามีแคลเซียมไปเกาะตามหลอดเลือดเยอะมากน้อยแค่ไหนเนี่ยให้ไปตรวจแคลเซียมสกอร์ ปัญหาที่ส่งผลต่อสุขภาพก็คือว่าถ้าแคลเซียมไปเกาะที่ผนังหลอดเลือดเยอะก็จะทำให้เส้นเลือดเปราะแตกง่าย ฟอร์มที่ 2 เป็นแคลเซียมซิเตรตค่ะ ดีขึ้นมาหน่อยนะคะ นี่ดูดซึมได้เยอะขึ้นคือ 50% แต่ก็ต้องกินพร้อมอาหารเนื่องจากว่าพึ่งกรดในกระเพาะอาหารมันเป็นตัวช่วยในการทำงาน อาจจะแอบมีความยุ่งยากสำหรับบางคน ฟอร์มที่ 3 คือแคลเซียม L-threonate คือหม่องเชียร์ฟอร์มนี้เลย เขาสกัดได้จากข้าวโพดนะคะจะมีความออร์แกนิกขึ้นมา ดูดซึมได้ตั้ง 90% กินแล้วไม่เสียทิ้งไม่ตกค้างไม่ทำให้ท้องผูก กินตอนท้องว่างได้เลย แต่ว่าข้อเสียก็คือว่าราคาแรง ดังนั้นส่วนตัวมองว่าคนที่กินแคลเซียมไปแล้ว 5 ปี 10 ปีอาจจะต้องไป check up ร่างกายนิดหนึ่งว่าเรากินเสียเวลาเสียเงินเปล่าไหมแคลเซียมเนี่ยดูดซึมเข้าไปในกระดูกจริงไหมหรือว่าเกาะอยู่ตามผนังหลอดเลือดบางคนกินแคลเซียมมาตั้งนานมวลกระดูกแทบไม่ขึ้นเลยเผลอๆลดอีกต่างหากอันนี้เราก็น่าจะพอเห็นความต่างแล้วนะว่าถ้าเป็นแคลเซียมเนี่ยแคลเซียมมีหลายฟอร์มแล้วควรจะเลือกฟอร์มไหนนะคะอย่างที่หมองบอกว่าแคลเซียม L-threonate เนี่ยก็เป็นฟอร์มที่ดีที่สุดนะคะในแง่ของการทั้งดูดซึมการออกฤทธิ์สำหรับใครที่มองหาแคลเซียม L-threonate เนี่ยก็จะมีของเครือธนบุรีเฮลท์แคร์กรุ๊ปนะคะเดี๋ยวหมองให้ดูใกล้ๆหน้าตากล่องก็จะเป็นแบบนี้คุณเขาชื่อ Healthiva by THONBURI CAL DK ค่ะ สารสำคัญหลักๆก็จะเป็นตัวแคลเซียม L-threonate นี่แหละค่ะใส่มาหลักๆ 1,000 มิลลิกรัมเขาเป็นตัวมาช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะคะช่วยเพิ่มน้ำไขข้อแล้วทำให้กระดูกแข็งแรง จากรายงานเราพบว่าตัวแคลเซียม L-threonate เนี่ยนะคะช่วยป้องกันการสลายของกระดูกยับยั้งการทำงานของตัว DKK1 นะคะที่เป็นต้นต่อการสลายกระดูกด้วยเขามีตัวแคลเซียม amino acid chelate ใส่มาทั้งหมด 30% ประมาณ 900 มิลลิกรัมเป็นตัวมาช่วยเสริมฤทธิ์แคลเซียม L-threonate แล้วก็เพิ่มการดูดซึมมีตัวแมกนีเซียม amino acid chelate ด้วยนะคะที่เป็นตัวมาพาแคลเซียมเข้าสู่กระดูกมาช่วยเสริมสร้างความหนาแน่นแล้วก็ปรับแต่งรูปร่างของกระดูกมีวิตามิน K1 K2 อีกตัวนะคะที่มาช่วยเพิ่มการดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่กระดูกเป็นการเหมือนให้แคลเซียมเข้าไปทำงานได้ตรงจุดแล้วก็มีวิตามิน D3 ที่มาเพิ่มการดูดซึมของแคลเซียมปัญหาพวกกระดูกบางกระดูกพรุนเห็นไหมคะว่าเขาจะมีวิตามินอย่างอื่นที่เข้ามาเป็น combination ที่เหมาะสมเพื่อช่วยให้แคลเซียมสามารถดูดซึมได้ดีขึ้นในขณะที่ตัวแคลเซียม L-threonate เองเนี่ยก็สามารถดูดซึมได้ดีอยู่ถึง 90% แล้วนะเขามีพรีไบโอติกมาด้วยนะคะก็คือมีตัวไซโลแล้วก็ฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์นอกจากกระตุ้นการทำงานของลำไส้ลดเรื่องภาวะท้องผูกแล้วค่ะยังเป็นตัวที่มีส่วนช่วยในการเพิ่มการดูดซึมของแร่ธาตุเข้าสู่ร่างกายด้วยผงแคลเซียมที่เป็นสีขาวขุ่นค่ะไม่มีกลิ่นรสชาติออกแนวหวานอมเปรี้ยวแล้วละลายง่ายคุณไม่เฝื่อนคอทานง่ายนะคะเขามาในซองสีน้ำเงินขาวค่ะคือมีรอยบากมุมซ้ายนะง่ายต่อการฉีกกรอกปากแล้วก็สามารถที่จะดื่มน้ำตามได้เลยคือตอนนี้หมอก็กินเขาตลอดนะคะ1ซองเพราะว่ากลัวเรื่องปัญหากระดูกบางกระดูกพรุนในอนาคต1กล่องนี้มี30ซองนะคะราคา 1,490 บาทค่ะคุณที่สนใจหมอไปขอโปรโมชั่นมาให้แล้วสามารถที่จะใส่โค้ดกูรู100รับส่วนลดไปเลย100 บาทนะคะเมื่อซื้อครบ 1,490 บาทตั้งแต่วันนี้ถึง15 กันยายนนี้เท่านั้นนะเดี๋ยวหมองใส่ลิงก์ช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้หรือจะสั่งซื้อที่ช่องทางออนไลน์อื่นก็ได้มีครบเลยเดี๋ยวหมองขึ้นไว้ให้นะคะแต่จะไม่ได้รับส่วนลดนะ คือหมอเจออาหารเสริมที่เทกรอกปากมาเยอะแต่แคลเซียมเนี่ยยังไม่เคยเจอแบบเทกรอกปากเลยส่วนตัวไม่เคยกินนะคะหมอว่าเขาประยุกต์ dosage form ให้ทานง่ายรสชาติก็ดีใครไม่ชอบกินแบบแคปซูลกลืนยากก็เอาแบบซองไปเลยค่ะด้วยตัวของสูตรเองแคลเซียมฟอร์มที่เลือกใช้ก็เป็น L-threonate อยู่แล้วนะคะปริมาณมิลลิกรัมก็ตั้ง1,000 มิลลิกรัมส่วนในแง่ของ combination ก็ทำได้เหมาะสมนะคะมีวิตามินแร่ธาตุต่างๆที่มาช่วยในการดูดซึมแคลเซียมได้ดี Healthiva เนี่ยเขาไม่ได้มีแค่แคลเซียมนะคะเขามีอาหารเสริมตัวอื่นในไลน์ด้วยอย่างตัวโฟกัสซีที่มาช่วยเพิ่มการนอนหลับให้ดีขึ้นไม่ตื่นกลางดึก
Active ก็จะเป็น GABA B Complex L-theanine นะคะ
ก็เป็นตัวที่มาแก้ปัญหาการนอนได้ตรงจุด มี Healthiva Multi Fiber นะคะ มาปรับสมดุลการขับถ่าย ด้วยการที่เติมพรีไบโอติกหรือว่าอาหารให้กับเชื้อจุลินทรีย์ชนิดดี มีฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์มีอินูลิน ที่มาช่วยกระตุ้นการทำงานของลำไส้ แล้วก็มีตัว Garcinia extract ที่มาช่วยลดการท้องผูกนะคะ คุณที่สนใจก็ลองไปสั่งซื้อมาทานดู และในคลิปนี้มีประโยชน์นะคะยังหมองก็ฝากกด subscribe ไลค์แล้วก็แชร์ให้คนที่คุณรักฝากติดตามรีวิวสุขภาพความงามตามหลักการแพทย์ได้ช่องGURUCHECK วันนี้เกรียหมองไปแล้วค่ะ